คือวันนั้นนะคะคือเหมือนแบบหนูมีกิจกรรมรับน้องใช่ไหมคะพอดีว่าเพิ่งติดมหาวิทยาลัยเรียนที่ศิลปากรค่ะคณะดุริยางคศาสตร์แล้วทีเนี้ยคือเหมือนกับว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะคณะเนี้ยเขามีการขึ้นชื่อเรื่องการรับน้องอยู่แล้วและทีนี้คุณแม่ก็เลยอยากจะตามไปแต่จริงๆแล้วเขาอยากจะไปดูผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปถึงปุ๊บรุ่นพี่เขาก็อาจจะแบบว่าเห็นคลิปเห็นอะไรอย่างนี้ที่แบบคุณแม่เขาเป็นคนเฮฮาตลกแล้วเข้าถึงได้กับทุกคนเขาเป็นคน friendly มาก รุ่นพี่เขาก็เลยถามว่าคุณแม่อยากเต้นไหมแล้วสักพักเขาก็ยังไม่ได้ตอบนะคะเขาตีกลองขึ้นมาแม่ก็เต้นแล้วอยู่ๆเขาก็เดินไปตรงกลางแล้วเขาก็เต้น30ยังแจ๋วไปเลยค่ะแจ๋วจริงๆ
อ๋อแล้วตอนนั้นเราตกใจไหมครับผมพอเห็นคุณแม่เต้น
ตกใจค่ะใครจะไปคิดว่าแม่ตัวเองแบบว่าจะไปทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าสายตาคนอื่นแต่สุดท้ายก็ มันมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเนอะแล้วแม่เขาก็รายล้อมไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีความสุขหนูก็มีความสุขมากๆค่ะ
อืมแล้วจากนั้นเราปลดล็อกเลยไหมครับว่าพอรู้ว่าสิ่งที่แม่ชอบนั้นคืออะไร
จริงๆแม่หนูชอบผู้ชายค่ะ
<chuckles> ทำไมถึงเรื่องการเต้นตามจังหวะเพลงอะครับ
ใช่ค่ะก็ปลดล็อกค่ะแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนเฮฮาอย่างนี้ปกติอยู่แล้วค่ะแล้วพอมีเสียงเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลยเป็นมีคนที่เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเขาก็เลยแบบเต้นไปเลย
ครับแล้วพอเอาคลิปนั้นลงในโลกโซเชียลแล้วมันก็กลายเป็น viral ครับผมแล้วตรงนี้คุณแม่เห็นยังครับผม
ค่ะ คุณแม่เห็นแล้วค่ะหนูรู้สึกว่าที่มันเป็นไวรัลอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่แล้วก็ลูกในยุคสมัยเราหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าในหลายๆครอบครัวนะคะยังมีเส้นบางๆสำหรับคำว่าแม่และลูกอยู่แต่สำหรับหนูแล้วแม่ของหนูคือจะเป็นคนอันดับต้นๆเลยถ้าหนูมีปัญหาในชีวิตเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของหนูค่ะ
อืมแล้วทีนี้ พอเริ่มเป็น viral แล้วแฟนคลับมาคอมเมนต์เหมือนกับว่าอยากเห็นคุณแม่ใน ท่าทางการเต้นอย่างนั้นอีกคุณแม่
ค่ะ
ว่ายังไงครับผม
คุณแม่ก็อยากจะให้หนูไปบวชค่ะเพราะว่าอยากจะเต้นหน้านาค
<chuckles> เหรอครับแล้ว
ค่ะ
คุณแม่ยังจะทำคลิปแบบนั้นออกไปอีกไหมครับผม
น่าจะทำเรื่อยๆค่ะแม่กระเทยหยุดไม่ได้หรอกค่ะคอนเทนต์เยอะแยะ
อืมแล้วทีนี้คุณแม่อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมครับผม
ใช่ เขาบอกว่าเขาภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำมากๆ เขามีความสุขมากๆ แต่ว่าถ้าสิ่งที่เขาทำอาจจะดูไม่น่ารักในสายตาใครอาจจะดูไม่เหมาะในกาลเทศะใดๆ เขาก็มีความกังวลตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันคือความสุขของเขาค่ะ แล้วเขาก็และหนูก็เห็นว่าเขารายล้อมไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจริงๆ หนูเลยบอกกับเขาว่าไม่ต้องคิดมากนะ มาเต้นกันอีก ทุกคน happy แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยทางคณะดุริยางคศาสตร์ศิลปากรก็มีการต้อนรับคุณแม่อย่างดีค่ะ เพราะว่ามันก็ดุริยางค์เนาะมันก็คือ entertain กันอยู่แล้วค่ะ
ครับผมแล้วทีนี้อยากจะให้ฝากช่องของคุณแม่หนะครับผมเผื่อใครจะติดตามคุณแม่
ก็ติดตามคุณแม่ได้ค่ะ ติดตามคุณแม่ผ่านช่องของหนูได้เลยนะคะ ช่องหมวยลูกชิ้นหนึ่งค่ะ ทั้ง Instagram แล้วก็TikTok ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ